ประหยัดนะคะใช้ตะข่ายที่เหลือใช้นะคะ
เพื่อนๆคะเราก็ใช้เชือกฟางนะคะใช้เชือกฟาง
มาแต่ง partition แบบนี้เลยนะคะ
มัด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาแต่ง partition กันนะคะ แต่ partition เนี่ยเป็น partition โดยบังเอิญนะคะ เนื่องจากว่ากิ่งนี้นะคะ เป็นกิ่งมะนาวที่เรา เอาสับปะรดสีของเราไปยึดติดไว้นะคะ พอดีช่างเขามาทำ ตัดต้นไม้นะคะ พอดีเขาไปตัดกิ่งนี้ออกนะคะ เราก็เลยเสียดายค่ะ เพราะว่าสับปะรดสีเขากำลังแตกหน่อใหม่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเรามัดไว้กับตอไม้แห้งแบบนี้นะคะ เราใช้กิ๊บล็อกล็อกแบบนี้ เขาก็ยังอยู่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็เลยได้ไอเดียเลยค่ะ เราเสียดายเขานะคะ เราก็เลยจะใช้เขาเป็น partition เพื่อไปเป็นม่านบังตานะคะ จัดมุมต่างๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะจัดแบบไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็ จะแต่งด้วยสับปะรดสีแล้วก็ดอกไม้พลาสติกนะคะ เราก็ล้างดอกไม้พลาสติกก่อนนะคะ เพราะว่า เป็นของเก่านะคะ แต่สีเขายังสวยเราก็เลยกลับไปใช้ใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆคะเราก็เอาตอที่หักออกมานี้นะคะ มาติดกับ partition ตาข่ายแบบนี้เลยนะคะ ติดกับ partition แล้วก็เอาเชือกมัดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งดอกไม้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้วิธีนี้นะคะ เอาตาข่ายตะแกรงนะคะ เป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้อยตรงไหนแล้วก็สามารถห้อยได้ง่ายนะคะ เพราะเขาเป็นช่องตะข่ายอยู่แล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะมัดตอติดกับตะข่ายสี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้ก่อนนะคะฟางนะคะ ใช้เชือกฟาง มัดติดกับตะข่าย ตะแกรงนะคะ ตะแกรงตะข่ายไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้ขวดพลาสติกมาปิดบังไว้นะคะ แบบนี้นะคะ มัดไว้เลยค่ะ ถ้าเป็นเชือกฟางจะผูกง่ายกว่านะคะ ถ้าเป็นเชือกฟาง ถ้าเป็นเชือกไนล่อนจะยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความลื่นนะคะ เชือกฟางจะมีความหนืดอยู่นะคะ เราใช้แบบนี้นะคะ พอเรามัดได้มุมแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็หาดอกไม้มาแต่งแล้วก็แต่งเพิ่มด้วยสับปะรดสีกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราวางไว้กับขาตั้งตัวแบบนี้นะไม่เราก็มาแต่งต้นนี้หน่อยนะคะ รู้สึกว่าใบเขาจะแห้งนะคะ แล้วก็ตัดออกค่ะ ตัดออกเลยนะคะ เอาคลิปล็อกยึดเพิ่มเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็เอาเชือกมัดอีกรอบหนึ่งนะคะ เชือกมัดด้านล่างไว้นะคะ เอาเชือกฟางมัดด้านล่างอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ก็เอาสับปะรดสีที่เราตัดมานะคะ มาแต่งเพิ่มเลยนะคะ มาแต่งเพิ่มเพื่อยึดกับตาข่ายไว้นะคะ แต่งเพิ่มแบบนี้นะคะ เพราะว่าสับปะรดสีไม่ต้องการวัสดุปลูกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหลอดให้เรานะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ เราก็ผูกไว้กับตอไม้ธรรมดา เขาก็แทงหลอดออกมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็แต่ง เมื่อเราติดต้นสับปะรดสีกับตอไม้เพิ่มเติมแล้วนะคะ เราก็แต่งเขาด้วยดอกไม้เลยค่ะ แล้วก็ไปติดที่ตอไม้เลยนะคะ แล้วก็หามุมสวยๆเลยค่ะ เราชอบมุมไหนเราก็ติดมุมนั้นเลยนะคะนี่เราก็จะติดมุมนี้นะคะ เราก็จะได้หนึ่งมุมแล้วนะคะ ติดดอกไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกหนึ่งมุมนะคะ ได้ช่อแรกไปแล้วนะคะ เราก็ติดช่อที่สองเลยค่ะ ติดด้านล่างนะคะ ช่อนี้ค่ะ เราไปติดกันเลยค่ะ จนสวยนะคะ แล้วเราก็ทำเป็น partition สวยๆนะคะ ไปแขวน เพราะว่าตาข่ายของเขานะคะ เราสามารถไปแขวนตรงไหนก็ได้ค่ะ เราเอาตะขอตัว S นะคะ ไปคล้องนะคะ แล้วก็แขวนเป็น partition เป็นม่านบังตาได้เลยค่ะ เพื่อนคะพอเราดูแล้วจะดูบางไปนะคะ เราก็ไปเก็บมาเพิ่มเลยค่ะ เก็บอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มาแซมเพิ่มเลยนะคะ มาแซมเพิ่ม พอเราแต่งดอกไม้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ถ้าดูบางไปเราก็ไปเก็บมาเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็มามัดติดเลยนะคะ มัดเขาติดกับตาข่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มุมสวยๆเพิ่มอีกหนึ่งมุมเลยนะคะ นี้นะคะ เราก็หาคลิปล็อกนะคะ ล็อกเขาไว้เหมือนเดิมค่ะ หรือจะเป็นเชือกฟางก็ได้นะคะ ถ้าเราถนัดเรามีเชือกฟางนะคะ ถ้าเราไม่มีคลิปล็อกก็สามารถใช้เชือกฟางได้ เดี๋ยวพอรากเขาเดินติดกับต้นไม้นะคะ เขาก็จะได้แทงหน่อให้เราได้เรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะสวยมากเลยนะคะ เราเอาใช้ partition ที่เป็นตะข่ายแบบนี้ แล้วก็แต่งด้วยสับปะรดสีหรือว่าตอไม้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีตอไม้แล้วก็แต่งด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ ก็สวยน่ารักเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะแล้วเราก็เอา partition ที่เราแต่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปลูกสับปะรดสีแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ ก็มาอยู่ตรงมุมนี้เลยค่ะ เป็น partition ติดกำแพงแบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักเป็นเพื่อนต้นไม้มุมนี้นะคะ นี่ค่ะต้นมุมนี้เราก็จะมีมุมด้านล่างนะคะ ด้านล่างกำแพงแล้วเราก็ติด partition ข้างบนแบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งมุมที่สวยๆน่ารักเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ